สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Have a nice day นะคะ กับเช้าวันพฤหัสบดีค่ะ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ นับถอยหลังกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเดี๋ยวลีกไทยจะเริ่มเปิดนะคะ
ครับ
ก็คือจะเปิดพร้อมกันเนี่ย14 กุมภาพันธ์ แต่ว่าวันที่ 13 จะมีคู่หนึ่งชิงเล่นก่อน
ครับก็จะเป็นการเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับมีคู่แรกที่จะเตะกันก็คือกัฟสระบุรี
ค่ะ
FC น้องใหม่ในศึกไทยพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านพบกับชลบุรี FC ก็น่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ศึกที่ทุกสายตา
จับ
ของแฟนฟุตบอลคงจะจับจ้องไปที่คู่นี้เพราะว่าชลบุรี FC ก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของบ้านเรา
ค่ะ
ส่วนกัฟสระบุรี FC ก็ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆมาแต่มั่นคงเพราะว่าเขาได้หัวหน้าโค้ชที่ดีคือทศตวรรณศรีปานซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชที่มีแบบแผนอะไรต่างๆแต่ว่าในปีนี้ศึกที่จะ
ค่ะ ค่ะ
น่ากลัวที่สุดที่จะหนักที่สุดก็น่าจะต้องเป็นศึกดิวิชั่น 1
ตรงกลางนี่แหละค่ะ
เพราะว่าในปีนี้ในปี 2015 ศึกดิวิชั่น 1เนี่ยจะมีทั้งหมด 20 ทีมด้วยกัน
ค่ะ
แล้วจะต้องมีทีมที่ตกชั้นไปอยู่ดิวิชั่น 2 ถึง 6 ทีมด้วยกัน
ใช่
ไล่มาเลยตั้งแต่อันดับที่ 15 16 17 18 19 20 ทั้ง 6 ทีมนี้จะต้องตกชั้น
ค่ะ
แล้ว มีเลื่อนชั้น 3 ทีม
ค่ะ
เลื่อนชั้นเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ เลื่อนก็เป็นความสุข
เลื่อนเป็นความสุขแต่ว่าตกชั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ทีมต่างๆใน
ค่ะ
20 ทีมนี้มีทีมใหญ่ๆมากมายเลยทีเดียวทั้งทีมที่ เคยอยู่มาเก่าก่อนแล้วปรับปรุงทีมใหม่กับ
ค่ะ
ทีมที่ตกชั้นมาจากไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่หนักทีเดียวค่ะของทีมที่จะลงมาเล่นกันอยู่ในลีกดิวิชั่น1 เนี่ยนะคะแล้ว1ทีมค่ะที่ลงมาเล่นลงมาจากไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือสงขลายูไนเต็ดหรือว่าวัวชนแดนใต้นั่นเองนะคะเลยถือว่าเป็นภารกิจสำคัญค่ะเป็นงานหนักของทางสโมสรที่จะต้องพาทีมเนี่ยกลับไปสู่ไทยลีกให้ได้นะคะตามที่แฟนๆนั้นก็อยากจะให้เป็นเพราะว่าในฤดูกาลที่ไทยที่สงขลายูไนเต็ดอยู่ในไทยลีกเนี่ยมีความภาคภูมิใจคือเป็นทีมหนึ่งเดียวจากแดนใต้ที่อยู่ในไทยลีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ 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 ใช่ ครับ
ภารกิจตรงนี้นะคะทางสโมสรก็ได้มีการจัดงานเปิดตัวไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันเสาร์ก็มีการ แสดงวิสัยทัศน์นะคะหรือว่าพูดกับแฟนบอลที่มาร่วมในงานวันเปิดตัวค่ะถึงความตั้งอกตั้งใจนะคะแล้วก็นโยบายในการที่จะใช้ในปีนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เรามีบรรยากาศให้ดูรวมทั้งสัมภาษณ์ที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ครับ
ไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายนะคะของทีมสงขลายูไนเต็ดนะคะกับภารกิจที่ผู้บริหารค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสโมสรคุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะคุณนวพลบุญญามณีคุณสันเพชรบุญญามณีนะคะซึ่งเป็นรองประธานสโมสรแล้วก็ผู้จัดการทีมคุณประพรเอกอุรุที่จะต้องช่วยกันผ่าตัดทีมนะคะก็คือการคัดสรรนักเตะเลือดใหม่มาเป็นกำลังสำคัญเพื่อที่จะพาทีมวัวชนแดนใต้กลับไปสู่ไทยพรีเมียร์ลีกนะคะเพราะว่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดค่ะ
ปีแรกที่ทำสงขลายูไนเต็ดก็คือฤดูกาล 2014 ต้องพูดว่ามันจบไม่สวยนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ผมก็เสียใจไม่น้อยกว่าแฟนบอลทุกคนครับแล้วก็ผิดหวังกับผลงานที่มันออกมา พวกผมเสียใจแต่ว่าคนเรา ล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่มีความหวังขึ้นมาใหม่ก็คิดว่าปีนี้ เราหวังเต็มที่ว่าเราจะอยู่ดีหนึ่งแค่ปีเดียว ปีหน้าเราจะกลับขึ้นไปโลดแล่นบนไทยลีกต่อ
2-3 เดือนที่เราได้เตรียมทีมนี่พอไหมคะ
ผมคิดว่าพอตอนนี้ประมาณสัก 90% 90 วันที่เราได้เตรียมทีมงานผมคิดว่า มีเวลามากพอสำหรับโค้ชสำหรับนักบอลสำหรับทีมงานได้จูนกันปรับเข้าหากันนะครับแล้วผมชื่นใจอย่างหนึ่งว่าปีนี้การเตรียมทีมนะครับการปรับจูนเร็วกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับผมคิดว่าผลงานน่าจะออกมาดี
First month we start about defending, and second month a little bit attacking, and third month it's a little bit transition.
You satisfied with the player that you have?
Yes, especially Thai players and also foreign players. Also, I have a good players, but foreign players is only four players I can use, and the other players is Thai players. And if you want to make a good team, so you need a good Thai players, and foreign players make something like extra.
ผมคิดว่านักเตะปีนี้เป็นนักเตะที่มีศักยภาพพอสมควรนะครับเป็นนักเตะรุ่นใหม่ยังบลัดนะครับอายุเฉลี่ยของทีมปีนี้อยู่ที่ประมาณ 24.5 ปีเท่านั้นเองนะครับปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 28-29 ปีนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยสงขลาจะเสียประตูเนี่ยหลังจากนาที 70 ไปเนี่ย เป็นจุดอ่อนจุดใหญ่เลยปีนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับเอายังบลอดเข้ามาเอาวิ่งสู้ฟัดเข้ามาเอานักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับก็คิดว่า ทุกคน พร้อมสำหรับปีนี้ครับ
แล้วโค้ชที่เราเลือกเขามาล่ะคะเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาได้เอาอะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่มาให้ทีมเราบ้างคะ
โค้ชญี่ปุ่นนะครับอย่างแรกเลยคือระเบียบวินัยของโค้ชญี่ปุ่นนี่เข้มงวดมากโค้ชญี่ปุ่นคนนี้ต้องบอกว่าเคยไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฮอลแลนด์10 ปี ได้ A license ที่ฮอลแลนด์มาเพราะฉะนั้นบอลเขาจะผสมผสานระหว่างเอเชียแล้วก็ยุโรปนะครับ โค้ช เราจะเห็นว่าโค้ชเอเชียอาจจะแบบเล่นเกม โต้กลับนะครับรับแล้วโต้กลับแต่โค้ชคนนี้เนี่ยเล่นเกมบุกสไตล์ฮอลแลนด์เลย
วินัยที่บอกว่าโค้ชญี่ปุ่นเขาเนียบมากเนี่ยแล้วนักเตะเราเขารับได้ไหม
ผมคิดว่าส่วนนี้เขาจำเป็นที่จะต้องปรับเพราะว่ามันก็คืออาชีพของเขาฟุตบอลก็คืออาชีพนะครับไม่ใช่อาชีพนักฟุตบอล เพราะว่าฟุตบอลอาชีพระเบียบวินัยมันต้องอยู่ในกับตัวของเขาอยู่แล้วนะครับคนไหนไม่มีปีที่ผ่านมาปีนี้ก็ต้องมีหมดทุกคนมันอาจจะยากสักหน่อยแต่ว่าทุกคนต้องมีระเบียบวินัยหมดนะครับอย่างมาซ้อมสายไป5 นาทีเนี่ย เล่นเลย ระเบียบวินัยผมคิดว่าเชื่อมือโค้ชได้ผมไม่ต้องเข้าไป บอกเด็กว่าอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี ฝากหน้าที่ในสนามให้กับโค้ชผู้บริหารเราอยู่ เราคุมอยู่ข้างบนนะครับมีอะไรที่เขาขาดเหลือเขาให้เราช่วยเดี๋ยวเขาบอกเราเราก็ช่วยเขา
ต้องถามสภาพจิตใจของรองประธานสโมสร ปีนี้ปีที่2ที่ทำงาน1ปีผ่านไปเรามีอะไรเปลี่ยนไหมคะในตัวเราในความคิดเรา
ผมคิดว่าผมได้ประสบการณ์จากฟุตบอลมากขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้ฟุตบอลไทยมากขึ้นนะครับบางทีสิ่งที่เราคิด กับสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับอันนี้ผมก็ต้องถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับในปีที่ผ่านๆมาแล้วก็จะจดจำไว้เป็นบทเรียนในปีต่อๆไปนะครับคนเราผมคิดว่ามันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์นี่แหละครับมันล้ำค่าที่สุดแต่ปัญหาคือเรียนรู้จากประสบการณ์ ก็ต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยนะครับต้องอย่าหยุดอยู่กับที่เราต้องเคลื่อนไปตลอดเวลานะครับ
แล้วแฟนบอลอยากจะบอกเขาว่าไงคะเพราะว่าเขาก็รอสิ่งที่ดีที่เขาอยากจะเข้ามาสนับสนุน
ครับ อยากให้แฟนบอลเข้ามาในสนามนะครับถ้าท่านเห็นอาจจะเข้ามาหนึ่งนัดนัดเชียงใหม่2นัดนัดกับในบ้านกับกระบี่นะครับผมคิดว่าท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการทำทีมทุกอย่างนะครับผมคิดว่าสไตล์วัวชนก็คือวิ่งสู้ฟัด90นาทีนะครับแล้วก็ผู้เล่นคนที่12ผมคิดว่าปีนี้สำคัญมากนะครับเป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่งแรงขับเคลื่อนสำคัญให้กับทีมเราก้าวไปสู่ไทยลีกได้นะครับผมครับ
ยืนยันใช่ไหมคะว่าจะอยู่ตรงนี้ปีเดียว
ยืนยันว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะก้าวสู่ไทยลีกให้ได้ภายในปีเดียวนะครับส่วนผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงผมคิดว่า ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
จะคอยเชียร์เธออยู่ร่ำไป จะส่งใจให้เธอเสมอ ฉันรักเธอ ก็ฉัน
เราทำสงขลายูไนเต็ดเพื่อสงขลาบ้านเราครับ
ว่าชนแดนใต้
นะ
จบด้วยประธานสโมสรเลยนะครับเป็น
ค่ะ
เหมือนคำมั่นสัญญานะครับว่าเราทำสงขลายูไนเต็ดเพื่อแฟนบอลสงขลา
ค่ะ ค่ะท่านยืนยันจริงๆวันนั้นนะคะและท่านก็มีโครงการดีๆมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับสนามติณสูลานนท์นะคะซึ่งก็คือสนามเหย้าของสงขลายูไนเต็ดนั่นเองนะคะแล้วปีนี้ไปเปิดในสนาม
ครับ ครับ
แบบดู
ดูแล้วขลังดูแล้วศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับดูแล้วว่าเป็นแหล่งที่สถานที่ที่น่าจะพาสงขลายูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้อง
ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ฝากถึงแฟนฟุตบอลของสงขลาด้วยนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่จะให้กำลังใจนักเตะโค้ชบอกว่าถ้านักเตะเล่นฟุตบอลแล้วมองไปบนอัฒจันทร์แล้วไม่เห็นนักเตะไม่เห็นแฟนฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ ใช่ ไม่เห็นแฟนบอล
รับรองว่าเล่นไม่ออกแน่นอนนะครับก็เป็นความศรัทธาที่ต้องให้แก่กันระหว่างทีมกับแฟนฟุตบอลนะครับก็
ค่ะอืม ค่ะ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์
โอ้ <laughs>
จะเป็นวันเปิดฤดูกาลแล้วนัดแรกเนี่ยสงขลาจะต้อนรับเชียงใหม่ FC ซึ่ง
อืม
เป็นทีมที่น่ากลัวเท่านั้นเลยปีนี้ทีมที่น่ากลัวในดิวิชั่น 1 เยอะ
อืม
นอกจากจะตกชั้น 6 ทีมแล้ว ทีมแกร่งๆมีมากเรียกว่านับเป็น 10 ทีมได้เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทีมเก่าที่อยู่อย่างบางกอก FC เชียงใหม่ FC ภูเก็ต FC กระบี่ FC ซึ่งจะเป็นดาร์บี้แมตช์ในภาคใต้กันด้วยนะครับนครปฐมปีนี้ก็เอาและทีมที่ตกชั้นมาอย่าง
ค่ะ อืมใช่
Air Force
อืม
เพื่อนตำรวจปตท.ระยอง
ค่ะ อืม
สมุทรสงครามถือว่าเป็นทีมแกร่งทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นดิวิชั่น
ค่ะ
1 ปีนี้ไม่เบาแล้วก็น่าจะเป็นลีกที่เรียกแฟนๆได้เยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะแล้วคู่ของสงขลาเชียงใหม่เนี่ยก็น่าสนใจด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นการเจอกันประชันกันของโค้ชชาวญี่ปุ่นนะคะซึ่งโค้ชของสงขลาเนี่ยค่ะรู้จักเชียงใหม่อะไรยังไงแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีสัมภาษณ์ให้ฟังกันรวมทั้งเขาทำอะไรเป็นพิเศษในการที่จะมาคุมทีมสงขลายูไนเต็ดเขาตั้งใจมากนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสัมภาษณ์นะคะแต่ก็ต้องบอกแฟนๆเรานิดนึงนะคะว่าเรา
ครับ
แฮฟอะไนซ์เดย์ นะคะไม่สามารถไปร่วมงานเปิดได้ทุกสโมสรนะคะบางทีก็ อาจจะมีน้อยอกน้อยใจกันบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเราก็พยายามทำให้เยอะที่สุดนะคะให้
ครับ
ช่วงของการก่อนที่จะเปิดลีกนั้น มีความข้อมูลข่าวสารอะไรก็มานำเสนอกันอย่างเต็มที่แต่ว่าก็คงไม่ทั่วถึงแหละก็ต้องขอโทษขออภัยตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วพรุ่งนี้ครับนอกจากเรามาดูเรื่องราวของโค้ชชาวญี่ปุ่นแล้วเราจะดูวันเปิดตัวของหนองคาย FC
อืม
แล้วก็ทีมน้องใหม่ครับตำรวจกลับมาแล้ว
ค่ะ
JW Police FC ครับ
ค่ะ
ทีมในลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2กัน
ค่ะ
วันนี้เวลาของ Have a Nice Day หมดแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Have a nice day.